สิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่เป็นนักล่าบนท้องฟ้าที่อันตรายที่สุด เพราะคลังแสงของมันเต็มไปด้วยอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากมาย ด้วยสายตาสำหรับการมองเห็นที่ยอดเยี่ยม กรงเล็บแหลมคมขนาดใหญ่ และความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะได้รับการปกป้องจากการโจมตีภาคพื้นดิน แต่สัตว์ต่างๆก็ไม่สามารถลดความระวังลงได้ เพราะสถานที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงบนที่สูง กลายเป็นที่พำนักของผู้ศรัทธาในภูเขาอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่เป็นนักล่าบนท้องฟ้าที่สวยงามและอันตรายที่สุดในโลก พบกับชีวิตของอินทรีทองกันค่ะ อินทรีทองเป็นนกล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ ด้วยปีกที่กว้างกว่า 2 เมตร และตัวเมียจะมีน้ำหนักได้ถึง 7 กิโลกรัม นกที่สวยงามเหล่านี้ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเทือกเขาของซีกโลกเหนือ พื้นที่ล่าเหยื่อของอินทรีทองนั้นมีขนาดใหญ่มาก นอกจากนี้ยังครอบคลุมทั้งยอดเขาและป่าที่ราบลุ่มอีกด้วย ทุกวันมันจะบินหาเหยื่อได้เป็นเวลานาน ซึ่งครอบคลุมระยะทางถึง 150 กิโลเมตร อวัยวะรับสัมผัสพิเศษช่วยจับความผันผวนของความกดอากาศ ทำให้ง่ายต่อการค้นหากระแสลม จึงทำให้มันไม่ต้องใช้พลังงานมากนัก ด้วยสายตาที่คมชัดอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้ตรวจจับการเคลื่อนไหวจากความสูงถึง 2 กิโลเมตร หากพบเป้าหมายที่ต้องการ มันก็พร้อมที่จะพับปีกแนบลำตัว เพื่อให้ได้ความเร็วที่น่าทึ่งภายในเวลาไม่กี่วินาที อินทรีทองจะเร่งความเร็วมากกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงทำให้มีความรุนแรงเพิ่มขึ้น และด้วยกรงเล็บอันแหลมคมขนาดมหึมา มันจึงสามารถโจมตีด้วยแรงที่เหยื่อไม่สามารถต้านทาน และยากที่จะรอดชีวิต กระต่ายป่านั้นเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้มีความรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ แต่การโจมตีของอินทรีทองนั้นรวดเร็วมาก จนเหยื่อไม่มีเวลาตอบสนอง นกที่มีประสบการณ์จะใช้โอกาสไม่มากนัก ในกรณีของนักล่าหนุ่ม บางครั้งเหยื่อก็สามารถเอาชีวิตรอดจากการโจมตี แต่อินทรีทองไม่คุ้นเคยกับการยอมแพ้ และมันจะไล่ตามจนสุดความสามารถ แม้ว่ากรณีนี้โชคจะเข้าข้างกระต่ายก็ตาม สิ่งมีชีวิตที่ว่องไวก็มีวิธีหลบหนีเช่นกัน มันจึงมีโอกาสที่จะหลบกรงเล็บที่อันตรายได้ การมองเห็นของอินทรีทองสามารถจับเป้าหมายที่กำลังหลบหนีได้อย่างแม่นยำ ซึ่งมันจะบินขึ้นไปบนอากาศอีกครั้ง และทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จ สุนัขจิ้งจอกทั่วไปสามารถมีน้ำหนักมากกว่าอินทรีทองถึง2 เท่า และพวกมันเป็นสัตว์ที่ระมัดระวังมาก อย่างไรก็ตาม สัตว์วัยเยาว์มักจะขี้เล่นและไร้กังวล พวกมันไม่มีประสบการณ์เพียงพอที่จะประเมินภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่ได้มาจากพื้นดินเลย อินทรีทองจะประเมินเป้าหมายอย่างรอบคอบ ซึ่งยังคงสนุกสนานและไม่สังเกตเห็นอันตราย นักล่าขนาดยักษ์ก็วางแผนโจมตีได้สมบูรณ์แบบ เมื่อทะยานขึ้นไปในอากาศ ความสูงที่เพิ่มขึ้นก็สามารถพุ่งเข้าหาเหยื่อด้วยความรุนแรง หากไม่มีที่พักพิงอยู่ใกล้ๆ ก็แทบจะไม่มีโอกาสหลบหนีจากการถูกโจมตีได้เลย กรงเล็บขนาดยักษ์ทำให้เหยื่อล้มลง แต่มันขนาดใหญ่เกินกว่าจะทำทุกอย่างให้สำเร็จในคราวเดียว อินทรีทองจึงหันกลับมา และดักสุนัขจิ้งจอกไว้ด้วยกรงเล็บอันทรงพลัง อย่างไรก็ตาม การต่อสู้ดังกล่าวอาจส่งผลให้นกได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ อินทรีทองจึงคลายการยึดเกาะของมัน สุนัขจิ้งจอกก็หลุดพ้นจากอันตราย การต่อสู้กับเป้าหมายใหญ่ไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะของนกเสมอไป แต่นักล่าตัวนี้ก็มีวิธีจัดการกับสัตว์ที่มีน้ำหนักเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเห็นสัตว์กีบเท้าบนขอบหน้าผา อินทรีทองจึงใช้ภูมิประเทศที่ยากลำบากให้เกิดประโยชน์ มันจึงปล่อยเหยื่อลงสู่เหวลึก และเฝ้าดูจุดจบของเป้าหมายจนวาระสุดท้าย หากถูกตีจากกรงเล็บก็สามารถเอาตัวรอดได้ แต่การตกจากที่สูงจะนำไปสู่ผลลัพธ์เดียวเท่านั้น แพะตัวนี้เคยเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง สุดท้ายมันก็กลายเป็นอาหารรสเลิศราคาถูก อินทรีทองเป็นนกที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งไม่ชอบจำกัดขนาดของเป้าหมาย แม้แต่แพะที่มีน้ำหนักไม่มาก มันก็บินขึ้นไปในอากาศและพากลับไปที่รัง บ่อยครั้งที่ลูกหลานถูกจำกัดไว้ที่1หรือ2ตัว แต่ความอยากอาหารนั้นมีมากมายอย่างไม่น่าเชื่อ และเหยื่อดังกล่าวจะทำให้ทั้งครอบครัวพึงพอใจ ไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตบนบกเท่านั้น แต่นกที่บินผ่านก็สามารถเข้าสู่ขอบเขตการมองเห็นได้เช่นกัน เป้าหมายที่หนักและเคลื่อนที่เช่นนกกระเรียนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพื่อให้การล่าเหยื่อประสบความสำเร็จมากขึ้น อินทรีก็สามารถบินออกไปล่าเป็นคู่ได้เช่นกัน หากนกกระเรียนสามารถหลีกเลี่ยงกรงเล็บของตัวหนึ่งได้ มันก็มีโอกาสสูงที่จะตกไปอยู่ในกรงเล็บของอีกตัว อาหารแช่แข็งเป็นส่วนเสริมที่สำคัญเวลาขาดแคลน และวิธีที่ง่ายที่สุดในการตรวจจับซากสัตว์ก็คือฝูงกา แม้ว่าอินทรีทองจะขึ้นชื่อในเรื่องความเย่อหยิ่ง และแม้แต่ที่นี่ก็ไม่พลาดโอกาสที่จะแย่งชิงซากสัตว์ แต่ภัยคุกคามที่แท้จริงสามารถเป็นได้เพียงผู้เดียวเท่านั้น เพราะในฤดูหนาวหากไม่มีอาหารก็ไม่มีใครแบ่งปัน กรงเล็บอันทรงพลังสามารถทำร้ายคู่แข่งได้ ดังนั้นในการต่อสู้ที่ดุเดือด มีเพียงความดื้อรั้นที่สุดเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์กินอาหารมื้อต่อไป อินทรีทองสามารถต้านทานการต่อสู้ แม้จะเป็นโคโยตี้ก็ตาม มันพยายามทำให้ดูใหญ่ขึ้นโดยกางปีกออก แต่ถึงกระนั้น อินทรีทองก็มีน้ำหนักน้อยกว่าคู่ต่อสู้อย่างมาก อย่างไรก็ตาม มันก็สามารถอ้างสิทธิ์ในเหยื่อของผู้อื่นได้ โคโยตี้ตัวนี้ได้ทิ้งเสบียงไว้สำหรับลูกสุนัขที่กำลังเติบโต และนกผู้หิวโหยจะไม่พลาดโอกาสของมัน ลูกสุนัขผู้กล้าหาญถูกลงโทษทันที แต่เด็กๆแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่น่าทึ่ง อินทรีก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ แม้แต่หมาป่าก็สามารถทนทุกข์ทรมานจากการกระทำของยักษ์ได้ แน่นอนว่าสัตว์เต็มวัยจะไม่ใช่เป้าหมาย แต่ลูกสุนัขอาจกลายเป็นเป้าหมายของการโจมตีได้อย่างง่ายดาย แม้พ่อแม่สัตว์จะคอยควบคุมอาณาเขตภาคพื้นดิน แต่พวกมันไม่สามารถคาดเดาการโจมตีจากทางอากาศได้ ในเวลาไม่กี่วินาที ลูกสุนัขก็พบว่าตัวเองอยู่ห่างจากพ่อแม่ที่เป็นกังวลหลายร้อยเมตร ลูกอินทรีทองก็มีความเสี่ยงเช่นกัน ซึ่งการกระทำดังกล่าว ถูกพ่อแม่ที่ระมัดระวังยับยั้งไว้อย่างรวดเร็ว เป็นเวลาหลายปี ที่พวกมันต้องอดทนทุกข์ทรมานจากอิทธิพลของมนุษย์ อย่างไรก็ตาม โดยทั่วไปแล้วในปัจจุบันตัวเลขของพวกมันยังคงมีเสถียรภาพ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ